ปริศนา AREA ห้าสิบเอ็ด สถานที่ลับวิจัยต่างดาว มีจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ ในโลกใบนี้ก็ยังมีสถานที่ลึกลับหรือแปลกประหลาดที่ยังพิสูจน์ไม่ได้อีกเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานหรือดินแดนแห่งตำนานต่างๆ แต่สำหรับพื้นที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าเขตพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด หรือที่รู้จักกันดีในนามของ AREA ห้าสิบเอ็ด แล้วมันคืออะไร แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งบินลึกลับ จานบิน ยู เอฟ โอ หรือนักตามล่าเอเลี่ยน เชื่อว่าคงเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้าง สำหรับชื่อ AREA ห้าสิบเอ็ด นั้น เป็นชื่อเรียกของฐานทัพที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐเนวาดา ในสหรัฐอเมริกาตะวันตก ซึ่งห่างจากดาวน์ทาวน์ในลาสเวกัส แปดสิบสาม ไมล์ ตั้งอยู่ทางฝั่งใต้ของกรุมเลก ในบริเวณพื้นที่ทางทหารการบินลับขนาดใหญ่โดยมีจุดประสงค์ก็เพื่อสนับสนุนการพัฒนาทดสอบอากาศยานและระบบอาวุธ ฐานทัพลับนี้ตั้งอยู่ในเขตทดสอบและฝึกซ้อมเนวาดา ในพื้นที่ของกองทัพอากาศสหรัฐอันกว้างขวาง สิ่งอำนวยความสะดวกในกลุ่มเล็กนี้ดำเนินการเสริมให้กับศูนย์ทดสอบกองทัพอากาศ ที่ฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดส์ ในทะเลทรายโมฮาวี ราว หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมล์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุมและยังเป็นที่รู้จักของศูนย์ทดสอบฐานทัพอากาศกองที่สาม และเนื่องจากความเข้มงวดด้านการปกปิดความลับของฐานทัพ ทำให้มันถูกตั้งประเด็นว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดในเรื่องของวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ หรือ ยู เอฟ โอ นั่นเองค่ะ โดยทั่วไปเชื่อว่า AREA ห้าสิบเอ็ด นี้เป็นสถานที่ที่ใช้ฝึกและพัฒนาสำหรับโครงการลับที่สุดของทางทหารโดยเฉพาะเครื่องบินสอดแนมและเทคโนโลยีทางการบินที่แอบพัฒนากันอยู่ ข่าวลือเกี่ยวกับ AREA ห้าสิบเอ็ด นี้เริ่มมีหนาหูขึ้น จนประชาชนสงสัยว่าจริงๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่ในฐานทัพแห่งนี้ มีประชาชนจำนวนหนึ่งออกมารายงานว่าได้เห็นวัตถุประหลาดลอยอยู่เหนือฐานทัพ และหลายคนกล่าวว่ากองทัพได้ใช้ฐานทัพแห่งนี้ในการศึกษาจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาจับกุมกันมาได้อีกด้วย เขตพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นชื่อเรียกของพื้นที่เขตหวงห้ามของรัฐบาลสหรัฐ ตั้งอยู่ทางเหนือของลาสเวกัสประมาณ เก้าสิบห้า ไมล์ และ สิบสาม ไมล์ทางตะวันตก ทางหลวงสายที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บนถนนกรุมเลก ใกล้กับเมืองราเชล พื้นที่นี้ล้อมรอบไปด้วยเขตทดลองของรัฐเนวาดา และเป็นพื้นที่ตั้งของฐานทัพอากาศเนลลิสที่เรียกว่าพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด นั้นก็เพราะเป็นชื่อจุดที่ตั้ง ซึ่งปรากฏบนแผนที่ของเขตทดลองเนวาดา ที่แห่งนี้มีการร่ำลือกันมานานแล้วว่าเป็นที่ที่ใช้ซ่อนจานบินและมนุษย์ต่างดาว ซึ่งตกในลอสเวลล์ และรัฐบาลก็ได้ปกปิดเรื่องนี้กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช แต่ดูเหมือนว่ายิ่งปกปิดก็ยิ่งกระตุ้นต่อมอยากรู้ของผู้คนทั่วไป โดยมีการอ้างถึงเรื่องราวต่างๆของผู้ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้อง รายที่โด่งดังที่สุดก็เห็นจะเป็นรายของบ๊อบลาซา โดยอีตาบ๊อบลาซาเนี่ยนะคะก็เป็นชาวลาสเวกัส เขาอ้างว่าเคยทำงานในเขตพื้นที่นี้ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษแผนกอากาศยาน เขากล่าวว่าในเขตพื้นที่นี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก และเขาก็ยังได้เห็นวัตถุสิ่งบินขนาดใหญ่สิ่งหนึ่ง ซึ่งก็สรุปว่าต้องใช่ต้องใช่แน่ๆนะคะว่าเป็นจานบิน และไอ้เจ้าจานบินที่ลึกลับนี้นะคะ อยู่ในส่วนที่เรียกว่า เอส โฟร์ ในปาปูสเลกอยู่ทางใต้ของกรุมเลก ที่นั่นถูกก่อสร้างให้พรางตา กลมกลืนไปกับพื้นทะเลทรายโดยรอบ หากดูอย่างผิวเผินแล้วจะไม่มีทางสังเกตเห็นอย่างแน่นอน นอกจากนี้ลาซายังบอกว่าเขาได้พบมนุษย์ต่างดาวภายในนี้ด้วย โดยบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงประมาณ สามถึงสี่ ฟุต หนักประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปอนด์ มีผิวสีเทา และมีศีรษะที่ใหญ่มาก ก็เหมือนกับเติมเชื้อฟืน หลังจากการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ของลาซา เผยแพร่ออกไป ผู้คนที่สนใจเรื่องนี้จากเดิมที่เคยมาสอดแนมเป็นบางครั้งบางคราว ก็กลับกลายเป็นผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างหลั่งไหลคอยมาจับตาดูสิ่งบินลึกลับตามที่ลาซาบอก และก็มีจำนวนมากเหมือนกันที่บอกว่าเคยเห็นซะด้วย แต่ทว่าผู้คนที่อาศัยอยู่แถบบริเวณนั้น กลับบอกว่าไม่เคยเห็นมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างใด แน่นอนทางรัฐบาลสหรัฐย่อมไม่อยู่เฉยอยู่แล้ว โดยโต้กลับว่าสิ่งที่ผู้คนเห็นส่วนใหญ่และอ้างว่าเป็นจานบินนั้น แท้จริงแล้วก็คือเครื่องบินรุ่นใหม่ๆของกองทัพอากาศต่างหาก โดยทางกองทัพมักจะใช้ที่นี่เป็นสถานที่ทดลองอากาศยานรุ่นใหม่ๆ ก่อนที่จะออกสู่สายตาสาธารณชน ยังรวมถึงเครื่องบินสอดแนมอีกด้วย เกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิด ในหนังสือของแอนนี่ จาคอบที่เผยแพร่ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด นั้นระบุว่า AREA ห้าสิบเอ็ด คือสถานที่เก็บซ่อนซากของจานบินตกที่รอสเวลล์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แท้จริงแล้วเป็นอากาศยานของสหภาพโซเวียตที่ถูกดัดแปลงให้มีลักษณะคล้ายกับจานบิน ส่วนศพมนุษย์ต่างดาวที่พบในจุดเกิดเหตุ แท้จริงแล้วเป็นนักบินที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจากโครงการลับของดอกเตอร์โจเซฟแมงกาเล่ นักวิทยาศาสตร์ในยุคของนาซีเยอรมัน ทั้งหมดเป็นแผนการของสหภาพโซเวียตที่ต้องการสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวสหรัฐอเมริกาก็เท่านั้น แต่ก็เป็นที่แปลกที่ว่าก่อนหน้านั้นทาง ซี ไอ เอ เคยปฏิเสธการมีตัวตนของ AREA ห้าสิบเอ็ด แต่เนื่องจากเกรงว่าการทำงานของ AREA ห้าสิบเอ็ด จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐบาล ดังนั้นเมื่อปี สองพันสิบสาม ทาง ซี ไอ เอ จึงยอมรับว่า AREA ห้าสิบเอ็ด มีอยู่จริง และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับฐานทัพลับของ AREA ห้าสิบเอ็ด ไว้ และไม่ใช่แค่เพียงประชาชนและคนทั่วโลกเท่านั้นที่ไม่ทราบเบื้องลึกของข้อมูล AREA ห้าสิบเอ็ด แม้แต่อดีตประธานาธิบดีอย่างบารักโอบามาก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกที่พูดถึง AREA ห้าสิบเอ็ด ด้วยมุกตลกที่ว่าทำไมเครื่องบินสอดแนมถึงมีรูปร่างคล้ายลักษณะ ยู เอฟ โอ นอกจากนี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ประธานาธิบดีบิลคลินตันได้ทำการลงนามในคำสั่งพิเศษเพื่อปกป้องให้พื้นที่ AREA ห้าสิบเอ็ด อยู่เหนือกฎหมายสูงสุด และหลุดพ้นจากการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคงของชาติ ว่ากันว่าพนักงานและเจ้าหน้าที่ใน AREA ห้าสิบเอ็ด ต้องขึ้นเครื่องบินจากลาสเวกัสเดินทางไปทำงานทุกวัน ซึ่งห่างจากพื้นที่ AREA ห้าสิบเอ็ด กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้ตกเป็นที่ต้องสงสัยของคนในพื้นที่ ค่ะก็อย่างที่กล่าวไว้นะคะในคลิปก่อนหน้านี้ ซี ไอ เอ ก็เปิดเผยแฟ้มลับต่างๆมากมายลงในโลกออนไลน์แล้ว ไม่แน่นะคะว่าต่อไปเราอาจจะได้ทราบอะไรที่มากกว่านี้ก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก โฟร์ดีไทย ดอท คอม และ คลิปแมท ดอท คอม ค่ะ